เราช่วย นายคุณนายให้กำลังใจ
ยังไงลงมานะ
พี่ก็เพิ่งมา เนาะถ้าปกติเคยทำยังไงพี่มาใหม่ เออก็นั่นไงก็ต้องมาบอกพี่ เซฟอย่าไปทำอะไรโดยพลการอย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ยพี่จะงงว่าเพราะว่าพี่เซฟถามพี่พี่พี่ก็ไปคุยกับคนอื่นมาคุยกับพี่ก่อนพี่ต้องรู้ก่อนว่าเขามาถามแล้วพี่งงอย่างนี้ เอออย่างนั้นเรียกว่าทำอะไรโดยพลการรู้เปล่า ต้องมามาบอกพี่ก่อนว่าแม่บ้านมหาดไทยจะมีอะไร แล้วจะไปทำอะไรกับใครพี่ควรจะรู้เรื่องไม่ใช่พี่ไปแล้วงงนี่ นี่ของฉันเหรอเดี๋ยวถ่ายไป
ดินมันสูงไม่ได้
ให้
ทำก่อยนิดๆก็ได้นะโอเค
ถ่ายรูปกับคุณยัง
ถ่ายก็ถ่ายกันไปห้ารอบแล้ว จ้าเจอถ่ายกันหมดแล้ว
อะไรนะพอปอมาพอปอมาถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
ประมาณนี้ไหมหญิงที่บรรยายไป
นะครับ ขออนุญาตนะครับภาพนิ่งครับ
อ้อหน่อย
เดี๋ยวคุณนายมองก่อนหนึ่งสองสาม ขออนุญาตวีโอครับ
ต้องไลฟ์ นี่โย